วันนี้ผมจะพาทุกคนเจาะลึกเรื่องราวความสัมพันธ์อันซับซ้อน ระหว่างซูเปอร์สตาร์ฟุตบอลผู้ยิ่งใหญ่ที่สุดคนหนึ่งของโลก คริสเตียโน โรนัลโด กับสโมสรที่เขาฝากตำนานเอาไว้อย่างเรอัลมาดริดครับ ตลอด 9 ปีที่โรนัลโดสวมเสื้อขาวของราชันชุดขาว เขาสร้างสถิติมากมาย พาทีมคว้าแชมป์ยุโรปถึง 4 สมัย และเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของสโมสร ดูเหมือนจะเป็นความรักที่สมบูรณ์แบบ แต่ทำไมถึงมีคำถามเกิดขึ้นว่า ลับหลังโรนัลโด้ มาดริดไม่เคยรักเขาจริงหรือ อะไรคือเบื้องหลังความขัดแย้ง ความไม่เข้าใจ และความรู้สึกที่อาจไม่ได้เป็นอย่างที่ตาเห็น การมาถึงของซูเปอร์สตาร์ ความรักที่เริ่มต้นขึ้น ปี 2009 ปฐมบทแห่งความยิ่งใหญ่ ย้อนกลับไปในปี 2009 โลกฟุตบอลต้องสั่นสะเทือน เมื่อเรอัลมาดริดภายใต้การนำของฟลอเรนติโน เปเรส ประธานสโมสรผู้ทะเยอทะยาน ได้ทุ่มเงินมหาศาลถึง 80 ล้านปอนด์ ในขณะนั้นเป็นสถิติโลกเพื่อคว้าตัวคริสเตียโน โรนัลโดมาจากแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ด การมาของเขาถูกมองว่าเป็นการเริ่มต้นยุคใหม่ของกาลาติกอส 2.0 เป็นการตอบโต้บาร์เซโลนาที่กำลังครองโลกฟุตบอล และเป็นความหวังที่จะนำถ้วยยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกกลับสู่ถิ่นซานติอาโกเบอร์นาเบลอีกครั้ง เสียงต้อนรับจากแฟนบอล วันที่โรนัลโดเปิดตัวที่เบอร์นาเบล มีแฟนบอลกว่า 80,000 คนมารอต้อนรับเขาอย่างเนืองแน่น มันคือความคลั่งไคล้ เป็นการแสดงออกถึงความรักและความคาดหวังที่ยิ่งใหญ่ที่สุดครั้งหนึ่งในประวัติศาสตร์ฟุตบอล แฟนบอลพร้อมที่จะมอบทุกสิ่งให้กับเขา ฟอร์มในสนามที่ไม่ต้องสงสัย โรนัลโดพิสูจน์ตัวเองทันทีว่าเขาสมควรกับค่าตัวทุกเพนนี่ เขาทำประตูเป็นกอบเป็นกำ สร้างสถิติแล้วสถิติเล่า ไม่ว่าจะเป็นดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาลของมาดริดในทุกรายการ แซงหน้าตำนานอย่างราอูล กอนซาเลส ความสัมพันธ์กับทีมและแฟนบอล ในช่วงแรก ๆ โรนัลโดคือหัวใจของทีม เขาคือผู้ที่ยิงประตู สร้างความแตกต่าง และเป็นที่รักของแฟนบอล การประสานงานกับเพื่อนร่วมทีม อย่างคาริมเบนเซม่าและแกเรตเบลในภายหลัง สร้าง BBC ที่น่าเกรงขาม และพามาดริดประสบความสำเร็จอย่างต่อเนื่อง ดูเหมือนทุกอย่างจะสมบูรณ์แบบ แฟนบอลรักเขา สโมสรทุ่มเทให้เขา และเขาก็ตอบแทนด้วยผลงานและถ้วยรางวัล แต่ภายใต้ผิวน้ำที่ดูสงบ ก็เริ่มมีรอยร้าวเล็กๆ ปรากฏขึ้น รอยร้าวแรก เมื่อการยอมรับไม่เท่ากับความรัก แม้โรนัลโดจะทำผลงานได้ยอดเยี่ยม แต่ก็เริ่มมีข่าวลือถึงความไม่พอใจของเขา เกี่ยวกับการปฏิบัติที่เขาได้รับจากสโมสร และความรู้สึกว่าเขาไม่ได้รับการยกย่องอย่างที่ควรจะเป็น เมื่อเทียบกับสิ่งที่เขาทำเพื่อทีม ประเด็นเรื่องสัญญาและค่าเหนื่อย นี่คือประเด็นหลักที่วนเวียนอยู่ตลอดความสัมพันธ์ของเขากับมาดริด ความรู้สึกไม่ได้รับการปกป้อง โรนัลโดเชื่อว่าสโมสรไม่ได้ให้การสนับสนุนเขาอย่างเต็มที่ ในกรณีที่เขาถูกกล่าวหาเรื่องการหลีกเลี่ยงภาษี เขาเชื่อว่าสโมสรควรจะปกป้องเขามากกว่านี้ เหมือนที่บาร์เซโลนาปกป้องเมสซี่ การเปรียบเทียบกับเมสซี่ นี่คือคู่ปรับตลอดกาลของโรนัลโด และทุกครั้งที่เมสซี่ต่อสัญญาใหม่ และได้รับค่าเหนื่อยที่สูงขึ้น โรนัลโดก็มักจะรู้สึกว่าเขาควรจะได้รับการปรับปรุงสัญญาให้สมกับผลงานที่เขาทำได้ไม่แพ้กัน หรือดีกว่าในบางฤดูกาล เขาต้องการรู้สึกว่าเป็นอันดับหนึ่งในทุกๆด้านไม่ใช่แค่ในสนาม ความล่าช้าในการต่อสัญญา แม้โรนัลโดจะแสดงออกถึงความต้องการที่จะต่อสัญญา และรับค่าเหนื่อยที่สมน้ำสมเนื้อ แต่ฟลอเรนติโน เปเรสมักจะแสดงท่าทีที่ไม่รีบร้อน หรือไม่กระตือรือร้นเท่าที่โรนัลโดคาดหวังทำให้โรนัลโดรู้สึกว่าเขาไม่ได้รับความสำคัญอย่างที่ควรจะเป็น ความสัมพันธ์กับฟลอเรนติโน เปเรส ความสัมพันธ์ระหว่างโรนัลโดกับประธานสโมสรอย่างฟลอเรนติโน เปเรสไม่ได้เป็นไปอย่างราบรื่นเสมอไป เปเรส นักธุรกิจที่มองผลประโยชน์ เปเรสคือประธานสโมสรที่เน้นเรื่องธุรกิจและผลกำไร เขาเห็นโรนัลโดเป็นสินทรัพย์ที่มีมูลค่ามหาศาล ทั้งในด้านการตลาดและการกีฬา เขาพร้อมจะจ่ายเงินจำนวนมากเพื่อซื้อนักเตะเก่งๆ แต่ก็พร้อมจะปล่อยนักเตะเหล่านั้นออกไป หากเห็นว่าไม่คุ้มค่าหรือถึงจุดอิ่มตัวแล้ว โรนัลโดต้องการความรักและการยอมรับ โรนัลโดเป็นนักกีฬาที่มีอีโก้สูง เขาต้องการการยอมรับ การเชิดชู และความรู้สึกว่าเขาเป็นที่รักและสำคัญที่สุดสำหรับสโมสร เมื่อเขาไม่ได้รับสิ่งเหล่านั้น เขาก็จะรู้สึกไม่พอใจ คำพูดบาดใจ มีรายงานว่าเปเรสเคยพูดประโยคที่ทำให้โรนัลโดรู้สึกไม่พอใจ เช่น การพูดถึงเนย์มาร์ว่า ถ้าเขาย้ายมามาดริด เขามีโอกาสได้บัลลงดอร์มากกว่าที่ PSG หรือการที่เปเรสมักจะไม่ยืนยันอย่างชัดเจนว่าโรนัลโดคือนักเตะที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร หรือในโลกฟุตบอล นี่คือรอยร้าวเล็กๆ ที่ค่อยๆ กัดกร่อนความสัมพันธ์อันยิ่งใหญ่ระหว่างโรนัลโดและมาดริด ยุคแห่งแชมเปี้ยนส์ลีก แต่ทำไมความสุขถึงไม่เต็มเปี่ยม แม้จะมีปัญหาเรื่องสัญญาและทัศนคติ โรนัลโดยังคงพาทีมประสบความสำเร็จอย่างเหลือเชื่อ โดยเฉพาะอย่างยิ่งในช่วงปี 2016 ถึง 2018 ที่เรอัลมาดริดสร้างประวัติศาสตร์คว้าแชมป์ยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีก 3 สมัยติดต่อกัน นี่คือจุดสูงสุดของความยิ่งใหญ่ของเขาและสโมสร ความสำเร็จที่ไม่มีใครปฏิเสธ UCL 3 สมัยติด โรนัลโดคือกำลังสำคัญในการคว้าแชมป์ UCL อย่างที่ไม่เคยมีทีมใดทำได้ในยุคสมัยใหม่ เขาคือดาวซัลโวสูงสุดของทัวร์นาเมนต์เสมอ ยิงประตูสำคัญสำคัญในเกมสำคัญสำคัญ บัลลงดอร์ในช่วงที่อยู่มาดริด เขาคว้าบัลลงดอร์ได้ถึง 4 สมัย ทำให้เขากลายเป็นหนึ่งในผู้เล่นที่ได้รับรางวัลนี้มากที่สุดในประวัติศาสตร์ ร่วมกับเมสซี่ สร้างประวัติศาสตร์ร่วมกัน เขากลายเป็นตำนานของสโมสร และชื่อของเขาก็ถูกจารึกอยู่ในประวัติศาสตร์ตลอดไป แต่ทำไมถึงมีคำถามว่าไม่เคยรักจริง แม้ความสำเร็จจะมากมาย แต่โรนัลโดยังคงรู้สึกว่าเขาไม่ได้รับการปฏิบัติในฐานะผู้เล่นที่ดีที่สุดในโลกที่แท้จริงจากสโมสร โดยเฉพาะในเรื่องของสัญญาใหม่ คำสัญญาที่ไม่เป็นจริง มีรายงานว่าเปเรสเคยให้คำมั่นสัญญาปากเปล่าว่าจะปรับปรุงสัญญาให้เขาหลังคว้าแชมป์ UCL ครั้งที่ 12 ปี 2017 แต่คำสัญญานั้นก็ไม่เป็นจริง หรือล่าช้าเกินไปในสายตาของโรนัลโด ความไม่มั่นคงในตำแหน่ง โรนัลโดเริ่มรู้สึกว่าสโมสรกำลังมองหาตัวแทนของเขา และไม่ได้ต้องการจะให้เขาเป็นหัวใจของทีมในระยะยาวอีกต่อไป คำพูดในวันคว้าแชมป์ UCL ครั้งที่ 13 ปี 2018 หลังคว้าแชมป์ UCL สมัยที่ 3 ติดต่อกัน สมัยที่ 13 ของสโมสร ในห้องแต่งตัว โรนัลโดได้พูดเปรยๆกับเพื่อนร่วมทีมว่า มันเป็นเรื่องดีที่ได้อยู่กับเรอัลมาดริด ซึ่งเป็นประโยคที่สื่อถึงความไม่แน่นอนในอนาคตของเขา และนั่นคือสัญญาณแรกที่ชัดเจนที่สุดของการจากลา การพูดเช่นนั้นในวินาทีที่ทีมคว้าแชมป์ยุโรปได้ยิ่งใหญ่ที่สุด แสดงให้เห็นว่าความไม่พอใจและความต้องการที่จะย้ายออกจากสโมสรนั้น ฝังรากลึกอยู่ในใจเขาแล้ว แม้ช่วงเวลาแห่งความสุขสุดท้ายตาม การจากลาที่น่าประหลาดใจ และสิ่งที่มาดริดไม่ได้ทำ ปี 2018 จุดสิ้นสุดของตำนาน หลังคว้าแชมป์ UCL สมัยที่ 13 ได้ไม่นาน โลกฟุตบอลก็ต้องตกใจอีกครั้ง เมื่อมีข่าวว่า คริสเตียโน โรนัลโดตัดสินใจย้ายไปร่วมทีมยูเวนตุส ค่าตั๋ว 100 ล้านยูโร ถือเป็นเรื่องที่น่าตกใจมากสำหรับนักเตะวัย 33 ปีในขณะนั้น เหตุผลของโรนัลโด เขาให้เหตุผลว่าต้องการความท้าทายใหม่ๆ ในอิตาลี แต่เบื้องหลังแล้วทุกคนต่างรู้ดีว่ามันคือความไม่พอใจที่สั่งสมมานาน เกี่ยวกับสัญญา ค่าเหนื่อย และความรู้สึกไม่ได้รับความเคารพจากสโมสร ปฏิกิริยาของมาดริด นี่คือจุดที่ทำให้เกิดคำถามว่ามาดริดไม่เคยรักเขาจริงหรือ เพราะเมื่อเทียบกับการจากไปของตำนานคนอื่นๆ ของสโมสรอย่างราอุล หรืออีเคอร์กาซิยาส ซึ่งมักจะมีการจัดพิธีอำลาที่ยิ่งใหญ่ และเต็มไปด้วยอารมณ์ความรู้สึก แต่กับโรนัลโด ไร้ซึ่งพิธีอำลาที่สมศักดิ์ศรี การอำลาของโรนัลโดเป็นไปอย่างเรียบง่าย ไม่มีการจัดงานอำลาใหญ่โตที่เบอร์นาเบลอย่างที่ควรจะเป็นสำหรับนักเตะที่สร้างประวัติศาสตร์มากมายให้กับสโมสร คำพูดของเปเรส เปเรสกล่าวว่า การย้ายทีมเป็นความต้องการของโรนัลโดเอง และสโมสรก็ได้ทำในสิ่งที่เหมาะสมแล้ว ซึ่งฟังดูเหมือนเป็นคำพูดทางธุรกิจมากกว่าความรู้สึกผูกพัน การถอดรูปปั้นและการเปลี่ยนแปลง หลังจากโรนัลโดย้ายออกไป มาดริดก็ดูเหมือนจะเดินหน้าต่อไปอย่างรวดเร็ว มีการถอดรูปปั้นหรือโปสเตอร์ของเขาออก และโฟกัสไปที่นักเตะใหม่ๆ อย่างไรก็ตาม มาดริดก็ให้เหตุผลว่า พวกเขาไม่ได้ถอดรูปปั้นโรนัลโดทั้งหมด และรูปปั้นที่ถูกถอดออกนั้นเป็นของสมาคมผู้สื่อข่าวสเปน ความรู้สึกของแฟนบอล แฟนบอลส่วนใหญ่ยังคงรักโรนัลโดและเสียใจกับการจากไปของเขา แต่ก็มีบางส่วนที่รู้สึกว่าสโมสรทำถูกต้องแล้ว ที่ไม่ได้ผูกมัดกับนักเตะที่ต้องการค่าเหนื่อยสูงเกินไป และไม่ได้ให้ความสำคัญกับนักเตะคนใดคนหนึ่งมากเกินไป การจากลาครั้งนี้ไม่ได้เป็นไปอย่างอบอุ่นเหมือนที่ควรจะเป็นสำหรับตำนาน แสดงให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่อาจจะซับซ้อนกว่าที่เห็นภายนอก บทสรุป ความรักที่ซับซ้อนและคุณค่าที่ไม่อาจปฏิเสธ แล้วสรุปว่าเรอัลมาดริดไม่เคยรักโรนัลโดจริงหรือ คำตอบอาจจะไม่ได้ขาวดำเสมอไปครับ มาดริดยอมรับคุณค่าของโรนัลโดอย่างที่สุด สโมสรทุ่มเงินมหาศาลเพื่อดึงเขามา จ่ายค่าเหนื่อยสูงลิ่ว แม้โรนัลโดจะรู้สึกว่ายังไม่พอ และให้เขาเป็นหัวใจสำคัญของโปรเจกต์ในการคว้าแชมป์ยุโรปหลายสมัย พวกเขามองเห็นศักยภาพและลงทุนในตัวเขาอย่างมหาศาล และได้รับผลตอบแทนคุ้มค่า แต่ความรักอาจจะไม่ได้เป็นตามที่โรนัลโดต้องการ โรนัลโดต้องการความรักในแบบที่พิเศษ ต้องการการเชิดชู การยกย่อง และการรับประกันว่าเขาคืออันดับหนึ่งอย่างไม่มีเงื่อนไข ซึ่งฟลอเรนติโน เปเรส ซึ่งเป็นนักธุรกิจและประธานสโมสรที่มองผลประโยชน์ขององค์กรเป็นหลัก อาจจะไม่ได้ให้ในสิ่งที่โรนัลโดต้องการในมิติทางอารมณ์และคำพูด สิ่งที่โรนัลโดทิ้งไว้ให้กับมาดริด ไม่ว่าความสัมพันธ์จะซับซ้อนแค่ไหน แต่สิ่งหนึ่งที่ปฏิเสธไม่ได้ คือโรนัลโดได้ทิ้งตำนานอันยิ่งใหญ่ไว้ที่เบอร์นาเบล เขาคือดาวซัลโวสูงสุดตลอดกาล เขาคือผู้ที่พาทีมคว้าแชมป์ UCL 3 สมัยติดต่อกัน และเขาคือหนึ่งในผู้เล่นที่ดีที่สุดในประวัติศาสตร์สโมสร มาดริดมอบเวทีที่ยิ่งใหญ่ที่สุดให้กับโรนัลโดทำให้เขากลายเป็นนักเตะระดับโลกอย่างแท้จริง มอบโอกาสในการสร้างสถิติและคว้าถ้วยรางวัลมากมาย ซึ่งทั้งหมดนี้หล่อหลอมให้เขากลายเป็นคริสเตียโน โรนัลโดอย่างที่เราเห็นในปัจจุบัน สุดท้ายแล้ว ความสัมพันธ์ระหว่างคริสเตียโน โรนัลโดและเรอัลมาดริดอาจไม่ใช่ความรักที่สมบูรณ์แบบไร้ที่ติ แต่เป็นความสัมพันธ์ที่เต็มไปด้วยผลประโยชน์ร่วมกัน ความสำเร็จอันยิ่งใหญ่ และความรู้สึกที่ซับซ้อนที่ยังคงเป็นประเด็นถกเถียง และพูดถึงกันในวงการฟุตบอลตราบจนทุกวันนี้